สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เช้ามื้อนี้ ก่อนสิไปทำบุญเนาะค่ะก็มาเว้ามาจากับผู้ฟังผู้ชม ในคลิปของอาจารย์กล้วย เลขล่างเฉพาะเลขล่างเนาะ ล่างเฉพาะเลยค่ะส่งเข้ามาแล้วค่ะ เพิ่นส่งเข้ามาแล้ว อาจารย์กล้วยขอบคุณอาจารย์กล้วยเนาะค่ะเนาะ เว้ากันง่ายๆเลยเพิ่นเขียนใน อันนั้น ส่งเข้ามาทางกลุ่มไลน์เพิ่นค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆที่ให้แนวทางเข้ามา ได้ออกสู่สายตาท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ผิดบ่ถูกว่าว่ากันล้วนแล้วถูกทุกเซียนล้วนแล้วแต่ผิดทุกเซียนเป็นบางโอกาสเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นก็จับคู่ให้สถิติมัน จังเบิ่งนำกันเจ๊แดงก็บ่เขียนสถิติเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงบ่เขียนที่ผ่านมากันแล้วกันนะคะ เขียนแต่ตัวจับดีกว่านะ ตัวหลักสิบกับตัวหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ หลักสิบกับหลักหน่วย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายกว่าคู่มื้อค่ะ มื้อนี้สิได้ได้ไปทำบุญ เนาะทำบุญโรงทาน ไปทำโรงทานที่วัดบริบูรณ์ตำบลบงเหนือ กาแฟ กับโอวัลตินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะเป็นข้าวต้มต้มข้าว ต้มข้าว ไอ้ของเดือนสกาวเนาะค่ะ เพิ่นมี ใจใสศรัทธา แล้วก็น้ำกาแฟก็จะ เป็นกับมด Channel เนาะรอบเช้าก็คงสิเป็นของเจ๊แดงรอบดึกก็เป็นของมดหรือสลับสับเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ ดูแลทั้งนั่นร้านเดียวกันแต่ดูแลทั้งสอง ของเจ๊แดงแน่ของมดแน่เนาะค่ะ ก็ ต้มข้าวเดือนสกาวคนเดียวเนาะ ก็ ให้ท่านผู้ชมมา มื้อแลงนี่มีสวด มนต์ พุทธคุณสวด อันอิหยังก็ โอ้ย พุทธาภิเษกสอดแจ้งเนาะค่ะเนาะ ฮอดมื้ออื่นเพิ่นก็สิตัด ฝังลูกนิมิต มื้อนี้ก็น่าสิไปบูชาพระไตร นำเพิ่นมีอิหยังก็ลงไปนำเพิ่นเนาะ ก็สิหาพระหาเงินหาเหรียญ หาทองหยอง <laughs> เป็นลงใน หลุมในอุโบสถเนาะค่ะเนาะ ตามธรรมเนียม ประเพณี ศาสนาพุทธเนาะค่ะ ก็มาเอาเลขให้ท่านผู้ชมก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมา ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอครับ โปรอยู่ที่ถึงสิ้นเดือนมื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะอีก สองสาม มื้อค่ะรีบสั่งซื้อเร็วไว จะหมดโปรวันที่สามสิบนี้แล้วต่อไปก็ขึ้นราคาแล้วค่ะเนาะ สำหรับเฮาจัดโปรมา นั่นแล้วจับโปรมาเดือนหนึ่งเกือบเดือนเนาะค่ะ ต้นต้นเดือน เมษาเนาะ ก็ถึงสิ้นเดือนแล้วก็ห้าหนาวสิไปจัดอีกเดือนธันวาค่ะถึงห้ามกราของทุกปีเนาะ ก็ประมาณนั้นล่ะ ก็ แค่เสียมแค่แม็กแค่เสียมแค่แม็กแก้ปวดกระดูกเสริมกระดูกทุกส่วนฟันแล้วก็กระดูก ทับเส้นก็กินได้ค่ะกระดูกทับเส้นกินได้ เนาะดี เจ๊แดงอ่านมึงเบิดแล้ว เนาะ ดีคือกันค่ะ แล้วก็เป็นเสริมเสริมกระดูก ของเฮาหลายอย่างพร้อมอยู่ในนั้นเนาะเหมือนเป็นอาหารเสริมแต่ว่ามันเน้นที่กระดูก เหมือนตัวนี้เลยสิบสองออยพัดอาหารเสริมคือกัน เสริมสิบสองออยพัด อาหารเสริมสิบสองออยพัดแต่ว่า เน้นไปที่ดวงตาค่ะเนาะ เน้นไปที่ดวงตาสายตาฝ้าฟางนี่ท่านจะดีเลยตาต้อแดดต้อลมต้อกระจกแล้วก็ต้อต่างๆนี่กิน สามสี่ ที่ปลุกไปนี่ก็จะว่า บ่ได้ผ่าค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นเหตุใดเจ๊แดงก็บ่รู้ท่านผู้ชมบอกมากันแล้วกันที่เคยเป็นเนาะคอมเมนต์มาให้เจ๊แดงฟังแหน่แล้วก็ สายตาฝ้าฟางนี่ดีอีหลีค่ะมีคนโทรมาบอกแล้วตาเพิ่นตาปูบ่แจ้งเดินบิณฑบาตยากเป็นยุงเป็นไยมั่ว เดี๋ยวนี้โอ้ยสบายเพิ่นว่านะ กินเบิดกระปุกเดียวนึงดีโอ้ถูกเนาะลางเนื้อชอบลางยาอาจจะเป็นกินไปเรื่อยๆบ่เป็นอันตรายค่ะกินเพราะว่าเป็นเสริมทางด้านผิวพรรณทางด้านทุกส่วนในร่างกายกินได้ตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปนะคะเนาะ นะ ต่ำกว่านั้นเราก็บ่อยากให้กินเพราะเขากำลังเสริมเติบโตมาแล้วก็สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นหน้าจอไปเบิ่งหวยอาจารย์กล้วยล่างสิมาตัวใดรู้สึกว่ามันจะสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา ไปค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่อุดหนุนเจ๊แดงแล้วก็ค่อย take care ค่อย support ค่อยดูแลค่อยให้กำลังใจในว่าด้านคอมเมนต์ต่างๆเนาะค่ะผู้ที่บ่ให้กำลังใจก็บ่ต้องคอมเมนต์ทับถมกันก็ดูเฉยๆไม่เป็นไรเนาะค่ะคนหรือบางคนพิมพ์บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นดอกเจ๊แดงให้กำลังใจในใจด้วยการดูคลิปฟังคลิปเจ๊แดงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณท่านที่สั่งซื้อสินค้าท่านผู้มีอุปการะคุณให้เจ๊แดง ได้ดำเนินงานต่อไปในด้าน YouTube ก็ ท่านเบิ่งเฮาท่านซื้อสินค้าเฮาเท่ากับสนับสนุนพวกเราเนาะค่ะให้มีกินมีใช้ ท่านที่ดูเจ๊แดงก็เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่งเนาะสำหรับเจ๊แดงแล้วก็สั่งซื้อสินค้าก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งในเฮามันนี่มีเงินมาดูแลรักษาตัวใส่จ่ายในครอบครัวก็ด้วย ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านก็ขอขอบคุณมากๆไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอาจารย์กล้วยอีกที่หนึ่งที่ให้ตัวเลขเข้ามานะคะ ก็เขียนแต่ตัวเด่นเลยสถิติไม่ต้องเขียนเนาะเพิ่นกับสถิติมาให้หลายอยู่ค่ะ เราดูแต่งวดต่อไปแล้วกัน งวดต่อไป เพิ่น สาม กับสี่ เอา ทิ้งไปซะ ท่านผู้ชมสิรำคาญ เจ๊แดงก็จับผิดจับถูก สามกับสี่นะคะ หลักสิบนะ คิดว่าหลักสิบ เอามาใส่ที่ ศูนย์ แปด หนึ่งนะคะ อันนี้คือล่างนะคะล่าง เฉพาะล่างบนลงคลิปให้ไปแล้วเด้อค่ะ สามตัวก็มีด้วย ท่านก็มาจับสามศูนย์ ท่านให้มาจับสามศูนย์ สาม สามแปด อ๋อสามแปดสามหนึ่งไปจั่งซี้บอกค่ะเนาะ นะถ้าสาม อ้าวคือเฮ็ดจั่งซี้ สามแปดหนึ่ง เฮ้ยมันบ่แม่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามหนึ่งสันตัว นั่น เจ๊แดงเขียนบ่ค่อยจะสวยงามบ่ค่อยเป็นระเบียบ เป็นหยัง สี่ศูนย์ สี่แปด สี่หนึ่งบ่ น่าจะเป็นสี่หนึ่งนะคะ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง เดี๋ยวเจ๊แดงให้เบิ่ง <coughs> เดี๋ยวเจ๊แดงให้เบิ่งที่เพิ่นเขียนให้กันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมนะ เบิ่งสถิติไปนำกัน สูตรนี้ ซื้อเพิ่นเด้อค่ะ จานกล้วย ค่ะสองตัวล่างรัฐบาลไทย ออก มันว่า หกสี่ โอ้ยเจ๊แดงก็เบิ่งบ่ออกดอก ม้วนออกเก้าศูนย์ อ๋อ เจ็ดเก้า นี่ค่ะ เพิ่นให้เก้าศูนย์หนึ่งเก้าสอง มันออก ศูนย์เก้านะคะมันออกศูนย์เก้านี่ ออกต่อลงมา พอเพิ่นให้สี่ห้ากับสามหนึ่งสี่ มันออกเจ็ดเก้าโอ้ยมันออกสี่สาม ก็เข้าที่สี่สาม ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่ค่ะ เพิ่นให้สี่ห้ากับสามหนึ่งสี่มันออก ออกสี่สามพอเพิ่นให้เจ็ดแปดกับหนึ่งเก้าสอง มันออกเจ็ดเก้าค่ะ นี่ พอเพิ่นให้ หกเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งมันออกเจ็ดแปดค่ะ ที่เพิ่นวงไว้น่ะนะ เจ็ด แปดวันนี้เพิ่นให้แปดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ ออกเก้าศูนย์ค่ะ ทีนี้เพิ่นให้หกเจ็ดแปดหกเก้ามันออก ออกเก้าหยัง มันออกเจ็ดเก้าอ๋อนี่ไงคะนี่ไง ทีนี้เพิ่นให้สามสี่กับแปด ศูนย์หนึ่ง มันจะออกตัวใดค่ะเพิ่นวงให้ สามศูนย์เนาะ ตัวแรก แต่สังเกตว่ามันออกออกแต่อันนี้ก็ออกแต่ตัวตัวที่สองออกตัวแรกตัวแรกเลยที่สอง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  หลัก นี่หลักหน่วย ทั้งนี้ก็เข้าสองเที่ย ตรงนี้ก็เข้า สองเที่ยตรงนี้ก็เข้าสองเที่ย แสดงว่ามันมาได้ค่ะแต่ล้านหลักแรกๆว่าเคยถูกเนาะ หลักแรกไม่เคยถูกเราก็จับ สามแปดสามหนึ่ง หรือสี่แปดสี่หนึ่ง จะสวยงามกว่าเด้ เนาะ สังเกตว่ามันออกสองหรือมันสิมาออก หลักหน่วยก็คือแปดล่ะค่ะสี่แปด สี่แปดอีกตัวหนึ่งคือสิสวยงาม เพราะว่าเบิ่งตามสถิติมันเนาะ ถ้ามันออกเลขหน้านะ ออกออกเลขกันหลักนี่มาสองเที่ย ออกหลักนี่มาสามเที่ย หรือมันสิมาสามสามแปด เพิ่นว่าสามศูนย์หลักนี่บ่ทันเคยออกเนาะ เคยออกแต่สามสี่สามนะ งวดมันออกสี่สามนี่ ค่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์กล้วย ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะสิรีบไปทำบุญ สวยแล้วค่ะ จังไดก็สร้างเอาแค่นี้ล่ะค่ะ เนาะตรงกับ รู้สึกว่าจะตรงกับอาจารย์นั้น แอดหนงสุพรรณเนาะตัวใด ก็บ่ฮู้ น่าจะมีสี่แปดกับสี่หยัง จำบ่ได้ค่ะลงคลิปให้ไปแล้วค่ะเมื่อวานนี้ เข้าไปเบิ่งเอาตัวใดที่ตรงกันเฮาก็มั่นใจมีความมั่นใจเนาะค่ะแต่ว่าสี่แปดมันมายากเหลือเกินเนาะ แต่ความมันตรงกันกับสี่แปด สามแปด สามแปดก็มาง่ายสมัยก่อนสมัยนี้บ่ปีนี้บ่มาจักเที่ย ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ